ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม Cool Zaa จะมาแนะนำพี่ๆน้องๆในทีมงานเน้นฮามาเน้นปลาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบถึงรายละเอียดว่าเรามาพบกันได้ยังไงและก่อนที่จะมาอยู่ในเน้นฮามาเน้นปลาเนี่ยเรามีธรรมเนียมการปฏิบัติกันยังไงถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมถ้าเกิดเราจะเข้ามาในทีมเน้นฮามาเน้นปลาเนี่ยมีแบบสองประเภทนะครับผมประเภทที่หนึ่งก็คือตกปลาร่วมทริปแบบมิตรภาพนะครับผมมีเวลาว่างก็ออกทริปตกปลากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเภททั่วไปส่วนประเภทที่สองก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ธรรมเนียมของ Cool Zaa ตั้งขึ้นก็คือทุกคนที่จะเข้ามาสร้างตัวตนหรือเข้ามาใช้นามสกุลเน้นฮาจะต้องผ่านการรับน้องนะครับผมการรับน้องนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ Cool Zaa เองเพราะ Cool Zaa เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ตามสถานการณ์ที่จะรับน้องในเหตุการณ์นั้นๆมาเรามาทำความรู้จักคนแรกเลยนะครับผมพี่ใหญ่ของเรานะครับผมจูเนียร์ชื่อจูเนียร์นะครับผมไม่เล็กนะครับคนนี้นะครับผมเข้ามาคนแรกเลยนะครับรู้จักกันโดยที่จูเนียร์มาเป็น เอฟ ซี ก่อนนะครับหลังจากนั้นจูเนียร์ก็สนใจนะครับที่จะออกมาเป็น tester เหมือน Cool Zaa นะครับผมก่อนอื่นนะครับ Cool Zaa ก็มีการวัดใจนะครับเป็นการซื้อใจกันเลยนะครับผม Cool Zaa พารับน้องโดยที่ Cool Zaa ไม่ได้บอกนะวันนั้นที่ Cool Zaa จะรับน้องเข้าทีมนะครับ Cool Zaa พาไปหมายที่โหดมากๆนะครับผมโหดจนทุกคนนี่ส่ายหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์การรับน้องของจูเนียร์นะครับที่จะรับเข้ามาในทีมเน้นฮาคนแรกนะครับก็คือ Cool Zaa พาไปหมายที่เป็นโคลนตมนะครับโคลนตมในการเดินมันไม่เท่าไหร่นะแต่โคลนตมในการขับรถมอไซค์เนี่ยครับผมมันเป็นโคลนตมที่แบบสะสมบนล้อรถนะครับผมโอ้โห ระยะทางที่เข็นออกจากจุดที่เข้าหมายจนมาถึงทางออกนะครับก็เกือบสองกิโลคุณคิดดูว่าวันนั้นนะครับผมเราเข็นมอไซค์โดยที่มีโคลนตมติดล้อรถไม่สามารถขับได้ขับก็ลื่นไถลนะครับผมถ้าเกิดจูเนียร์นะครับผมใจอ๋องแต่วันนั้นนะครับเราคงไม่ได้จับมือกันก้าวเดินจนถึงวันนี้นะครับนี่ก็ผ่านพ้นไปนะครับผมคนแรกนะครับในการรับน้องนะครับผม ส่วนคนที่สองนะครับผมก็คือช่างเอ็มนะครับผมช่างเอ็มนะครับเริ่มต้นก็มาเป็น เอฟ ซี ในเพจเน้นฮามาเน้นปลานะครับหลังจากนั้นช่างเอ็มก็อยากจะมาสร้างตัวตนอยากจะเปิดเพจเหมือน Cool Zaa นะครับผม Cool Zaa ก็รู้ในใจเลยว่าคนนี้จะต้องรับน้องก่อนนะครับผมโดยที่ Cool Zaa ก็ไม่บอกเหมือนกันว่าเป็นการรับน้องนะวันนั้นนะครับผม Cool Zaa วัดใจเลยแล้วกันนะครับถ้าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตกปลานะครับเราจะตกปลาโดยที่แบบขับมอเตอร์ไซค์ไประยะไกลที่สุดนะครับผม <laughs> เห็นความพยายามของช่างเอ็มแล้ว Cool Zaa ก็เลยคิดว่าเออคนนี้ได้ใจเว้ยนะครับไม่งอแงนะครับผมพาไปไหนไปกันพาลุยไหนลุยกันนะครับผม Cool Zaa พาขับมอไซค์นะครับจากจังหวัดหนองคายนะครับไปเรื่อยเปื่อยนะครับเข้าอำเภอบ้านผือเข้าอำเภอกุดจับวนมาที่เขื่อนห้วยหลวงอ้อมเข้าอุดรธานีออกจากอุดรธานีวนเข้าไปที่สะไคออกจากสะไคเข้าหนองคายนะครับเป็นระยะทางเกือบร้อยกิโลวันนั้นทั้งๆที่ไม่ได้ปลานะช่างเอ็มก็รู้สึกว่าเออสนุกดีก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับคนนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผมเป็นการรับน้องที่แบบว่าขับรถเล่นชิวๆ ส่วนคนที่สามนะครับผมก็คือครูบูมนะครับครูบูมคนนี้นะครับผมตอนแรกสอนอยู่ที่กรุงเทพติดตาม Cool Zaa จากเพจเน้นฮามาเน้นปลาบังเอิญนะครับครูบูมได้ย้ายมาที่หนองคายนะครับเป็นเหตุที่จะต้องนัดหมายเจอกันเพื่อออกทริปนะครับผมหารู้ไหมนะครับครูบูมคนนี้มาเจอ Cool Zaa วันแรก Cool Zaa รับน้องเลยแล้วกันนะครับผมก็คือพาไปลุยหมายหนองนาแซงนะครับหมายนี้นะครับผม Cool Zaa บอกเลยว่าทั้งโหดทั้งอึดนะครับผมและทั้งมีอันตรายอันมากมายโดยเฉพาะงูเห่าน้ำนะครับผมงูเห่าน้ำจะเป็นสัตว์ท้องถิ่นในหนองนาแซงนะครับผมจะมีหลากหลายทั่วไปเขาจะอยู่ประจำถิ่นของเขาอยู่แล้วนะครับผมขอเล่าถึงวันที่ครูบูมมาเจอ Cool Zaa ในการรับน้องโดยที่ Cool Zaa ไม่บอกแล้วกันนะครับ Cool Zaa พาครูบูมนะครับลุยลงหมายนะครับครูบูมก็เจอปิงควายจับนะครับวันแรกหลังจากนั้นครูบูมก็ไปเจอลังแตนนะครับผมลังแตนไม่พอนะครูบูมไปเจองูเห่าน้ำด้วยนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นการรับน้องที่ใช้ชีวิตมาเสี่ยงเลยแล้วกันก็ต้องขอโทษครูบูมในคลิปนี้ด้วยแล้วกัน Cool Zaa ขอสารภาพเลยแล้วกันมิตรภาพนะครับตกปลาด้วยกันนะครับผม และคนต่อไปนะครับผมพี่เฟิร์สนะครับผมพี่เฟิร์สวันแรกเจอกับ Cool Zaa ก็ทักมาโดยเป็นการซ่อมรอกนะครับ Cool Zaa บอกว่าซ่อมไม่เป็นนะครับผมแต่ Cool Zaa แนะนำช่างได้นะก็เลยนัดกันออกหมายนะครับผมพี่เฟิร์สมาวันแรกก็แบบเต็มยศสล่อเลยแล้วกัน Cool Zaa ก็เลยบอกแต่งตัวหล่อๆอย่างเงี้ยเดี๋ยว Cool Zaa พาไปหมายที่แบบมุดขี้ตมแล้วกันวันนี้ก็เลยพาพี่เฟิร์สนะครับไปหมายหนองหัวช้างนะครับผมหมายหนองหัวช้างนะครับผมถ้าเกิดใครที่อยู่อำเภอท่าบ่อก็จะรู้ดีว่าหมายนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณไม่อึดจริงๆนะสวะสาหร่ายพันขาเนี่ยรับรองเลยว่าใจออกแน่นอนนะครับและมันน่ากลัวตรงไหนรู้ครับน่ากลัวตรงที่ว่าเราสามารถเดินไปตกหลุมที่เป็นเป็นหลุมเป็นแอ่งกระทะโดยที่ไม่มีอะไรบอกล่วงหน้าได้เลยนะครับวันนั้น Cool Zaa ก็พาพี่เฟิร์สนะครับเดินนะครับผมจากอีกฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับของหนองหัวช้างเอาเป็นว่าวันนั้นพี่เฟิร์สล่อแร่เลยแล้วกันเจอกันวันแรกนะครับรองเท้ายี่ห้อดังของพี่เฟิร์สก็ขาดลุ่งลิ่งเลยนะครับต้องทิ้งนะครับเพราะว่าเจอโคลนดูดเจอสวะเจอสาหร่ายพันขานะครับผมก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะถือว่าซื้อใจกันได้นะครับผม
ปิดคลิป
คนต่อไปก็คือพี่นิกนะครับผมจริงๆแล้วเป็นคนเชียงใหม่นะพี่นิกเขามาอยู่อีสานก็คือเขามาแต่งงานนะครับได้แฟนที่นี่นะเราก็ถือว่าอ่ะเป็นคนภาคเหนือเราก็ต้อนรับด้วย Cool Zaa กับพี่นิกพากันพายเรือไปในป่าที่มันมันไม่มีทางที่จะเข้าไปเราก็มุดเข้าไปลอดป่าไผ่ลอดป่าน้ำลอดต้นมะเดื่อตรงนี้แหละครับทำให้เราคิดเลยว่าถ้าเกิดใจเราไม่ถึงจริงๆถ้าเกิดใจเราแบบไม่แน่วแน่แล้วก็ไม่มีอุดมการณ์ที่แบบตรงกันนะครับคงทิ้งการออกทริปตกปลาตั้งแต่วันนั้นก็ถือว่าได้ใจกันนะพี่นิกกับ Cool Zaa นะครับผมก็พายเรือตกปลาไม่ว่าจะเป็นปลาที่มันไปติดอยู่ใต้กอไผ่โอ้โหใจถึงจริงๆพี่นิกมุดเอาปลานะครับผมเอาปลาชะโดเพื่อจะเอาขึ้นมาโชว์ให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะครับจริงๆแล้วต้องเตือนน้องๆนะปลาชะโดเป็นปลาที่อันตรายนะครับถ้ามันติดต่อติดอะไร Cool Zaa แนะนำห้ามมุดนะครับผมเราไม่รู้หรอกว่าสายที่มันเป็นสาย พี อี เราเนี่ยมันจะวิ่งวนมาพันขาเราติดต่อในน้ำหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ถือว่าอันตรายแต่พี่นิกเขามีความเป็น specialized นะครับเขาก็มีทักษะตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทักษะเฉพาะตัวของพี่นิกนะครับผม และคนต่อไปก็คือน้องหน้าอ่อนของเราก็คือน้องฟุกนะครับผมน้องฟุกคนนี้มาวันแรก Cool Zaa พาเข้าหมายโดยที่แบบเป็นทางแบบวิบากนะครับแต่น้องเขาก็ขับรถสกูตเตอร์นะครับผมเป็นรถเวปป้านะพาเข้าหมาย Cool Zaa ก็ดูแล้วแบบเฮ้ยมันจะรอดหรือเปล่าน้องหน้าอ่อนคนนี้นะครับผมถ้า Cool Zaa จำไม่ผิดน่าจะเป็นคันเบ็ดไดว่าบาซอนนะครับผมของน้องเขารถล้มนะ Cool Zaa ก็สงสารอยู่ก็ถือว่าสารภาพความในใจอีกคนนึงแล้วแล้วกันว่าที่พาน้องเขาไปตรงนั้นแล้วทำให้น้องเขาเบ็ดหักนะครับทำให้น้องเขารถล้มก็ต้องขอโทษน้องฟุกด้วยแล้วกันนะครับวันนั้นนะครับทั้งๆที่เบ็ดหักนะ Cool Zaa พาเปลี่ยนหมายเอารถมาเก็บในเมืองพานั่งรถพี่เฟิร์สนะครับเพื่อไปตกที่อุดรอีกนะครับผมน้องเขาก็นั่งรถกระบะไปกับ Cool Zaa โดยที่แบบงงๆแหละทั้งๆที่เบ็ดหัก Cool Zaa ก็เอาเบ็ดให้ยืมน้องเขาก็ยังไปกับ Cool Zaa นะไปถึงอุดรนะครับผม Cool Zaa ก็ได้ได้ตัวแต่น้องฟุกยังไม่ได้ตัวนะครับวันนั้นก็กลับมากลับมาถึงหนองคาย Cool Zaa ก็พาน้องเขาไปอีกนะครับยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะทั้งๆที่แบบไปสองหมายแล้วนะก็คือหมายที่ไปรถล้มตั้งแต่เช้าช่วงบ่ายก็คือไปที่อุดรช่วงเย็นกลับมา Cool Zaa พาไปอีกหมายหนึ่งนะครับก็คือเป็นหมายแถวบ้านนาคองนะครับวันนั้นนะครับผมเราได้ปลาช่อนใหญ่ทั้งหมดสามตัวก็ถือว่าซื้อใจกันนะครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับน้องฟุกหน้าอ่อนของเรานะครับผม เป็นไงบ้างครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทุกคนใช้นามสกุลเน้นฮายืนจุดนี้ Cool Zaa จะปั้นให้ทุกคนเป็น creator นะครับนอกจากจะเป็น creator แล้วเนี่ย Cool Zaa นะครับบอกถ้าเกิดทุกคนมีทีมงานมี เอฟ ซี เข้ามาเราก็เอาสิ่งที่มันดีๆจาก Cool Zaa ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆในทีมได้อีกดังนั้นนามสกุลเน้นฮานะครับผมตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นนัยยะแฝงก็คือเป็นมิตรภาพที่เราส่งมอบอะไรดีๆให้กันและกันนะครับผมวงการตกปลาของเรานะครับจะได้มีความรักมีความมิตรภาพและอยู่ด้วยกันแบบสนุกแบบมีความบันเทิงนะครับไม่ต้องมาขิงกันไม่ต้องมาบัฟกันไม่ต้องมาด้อยค่ากันทุกคนให้ทุกคนเติมไฟและทุกคนมอบพลังบวกให้กันดังนั้นพี่ๆที่อยู่ในทีมเน้นฮาของ Cool Zaa ที่ผ่านการทำเนียมรับน้องเนี่ยผ่านการปลูกฝังในสิ่งที่เป็นอะไรดีๆนะครับเพื่อจะไปมอบและส่งต่อพร้อมที่จะต้อนรับทุกคนเข้ามาในทีมเน้นฮาทุกคนนะครับผม ลืมไม่ได้เลยนะครับคนสุดท้องก็คือน้องสเตฟานนะครับผมน้องสเตฟานคนนี้นะครับฝากผ่านมาโดยพี่เฟิร์สนะครับผมวันนั้น Cool Zaa ก็ถือว่าทุกคนพี่ๆที่ผ่านมานะครับ Cool Zaa รับน้องแบบโหดแล้ววันนี้สเตฟานนะครับผมจะต้องเป็นการรับน้องที่แบบ specialize นะครับผมก็คือ <laughs> พาไปหาปลาช่อนที่แบบเป็นปลาช่อนใหญ่เลยแล้วกันนะครับเป็นการประทับใจแบบใหม่เลยนะดังนั้นพี่ๆทุกคนก็ยังลงมติกันเลยว่าสเตฟานคนนี้เนี่ยยังไม่ผ่านการรับน้องนะทุกคนแบบโหดกันหมดเลยทุกคนแบบโซตัสกันหมดเลยเฮ้ยมันยุคใหม่แล้วเราจะมารับน้องแบบโซตัสแบบโหดๆแบบลุยๆแบบพี่ๆที่ผ่านมาแบบรุ่นแรกไม่ได้ดังนั้นน้องสเตฟานคนแรกนะครับผมก็คือหนึ่งแหละไม่เลอะเทอะสองก็คือไม่ลุยน้ำนะครับสามก็คือได้ปลานะครับเป็นปลาช่อนที่แบบถือว่าใหญ่นะวันนั้น Cool Zaa แบบให้น้องเขาแบบเข้าหมายเดินหน้าก่อนเลยนะครับเป็นการรับน้องที่แบบต้อนรับน้องแบบประทับใจก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดในทีมก็คือน้องสเตฟานดังนั้นนะครับผมใครอยากจะเข้ามาร่วมทีมเน้นฮาไม่เน้นปลา Cool Zaa ได้เอ่ยไปแล้วก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือมาตกปลามาจอยกันมาออกทริปนะครับมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมสนุกสนานโดยที่เราใช้เครื่องมือก็คือการตกปลานี่แหละมาพบปะเจอกันส่วนที่สองก็คือถ้าเกิดคุณอยากเป็น creator อยากเปิดรับรายได้เหมือน Cool Zaa แล้วก็พี่ๆทีมงานเน้นฮาเนี่ยคุณจะต้องผ่านธรรมเนียมนะครับผมแต่ธรรมเนียมนั้นเราไม่เอ่ยนะเราจะมีการเซอร์ไพรส์ทุกคนที่เข้ามาถ้าพร้อมนะครับเพียงแค่เปิดใจ ที่สุดของการตกปลาไม่ใช่ได้ปลาแต่ที่สุดของการตกปลาคือการได้ออกไปค้นหาคำตอบในใจเราเป็นไงครับวันนี้ Cool Zaa พามาค้นหาคำตอบพี่ๆทีมงานเน้นฮาไม่เน้นปลาทุกท่านและเป็นการแนะนำทีมงานพี่ๆที่มีนามสกุลที่มีลายเซ็นเน้นฮานะครับผมเป็นของตัวเองให้กับ เอฟ ซี เพจเน้นฮาไม่เน้นปลาได้รับทราบถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่อย่าลืมนะครับผมกดติดตามเพจเน้นฮาไม่เน้นปลาและ ทีมงานที่นามสกุลเน้นฮาทุกท่านนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันขอบคุณและสวัสดีครับ